เอาม้วน ม้วนเป็นเสือมาเลยฮะ เอาดู สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel อ้าวโหมาแล้วครับผมพี่น้อง ตามคำเรียกร้อง โอ้โห สมคำล่ำลือจริงๆ อ่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนไอ้หนุ่มเวทม่วงนะครับ ต่อต้อมแท็กเตอร์นะครับผม กับคู่หู ของแกนะครับ M8808 โอ้โห แรงจริงๆ อันนี้ดันน่าจะดันละไฮ2นะครับเนี่ย <laughs> เอ้ย สุดจริงๆนะครับ อ่ะอยู่กับหน้างานปรับที่ ปรับหน้าหน่อยนะครับผม เหมากันที่ราคา 12,000 นะครับผม ทำเป็น2ล็อกนะครับ อ่ะประเดิมกัน ด้วยเอาคันหน้าออกก่อนครับ โอ้ <laughs> อ่ะ1 ปีมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ ผิดหวังนะครับกับทีมงาน รถแรงนะครับผม ต่อจอมแทรกเตอร์วันนี้มาใช้เดียวนะครับ ช่วงนี้แยกกันทำกับ เวทเขียว ก่อนรถไถนะครับ โอ้ แรงแรงแรง โอ้โห วันนี้มีตากล้อง2คนนะครับ เนี่ยครับ ช่องดังช่องใหญ่เขาฮะเสียเบียร์อุบล ต่อตอมแท็กเตอร์เพทาย Channel ฮะวันนี้ ทีมงานยูทูบเบอร์ชื่อดัง ของ อุบลราชธานี ตัวตึงขุดกุดข้าวปุ้นมางั้นฮะ เดี๋ยวมาดูหน่อย ห่างหายกันไปเป็นปียังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าก็มาดูกันครับผม โอ้เสียงตะบูหอนดีมาก นะฮะ ระดับปรมาจารย์แล้วฮะอาจารย์ต้อม ปรับที่ปรับนานี่ต้องยกให้เขาเลยฮะ ฝีมือขั้นเทพ อ่านงานขาด แล้วก็ ทำงานไวฮะ ทันใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะ เนี่ยถ้าจ้างเป็นชั่วโมงนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เอาม้วน ม้วนเป็นเสือมาเลยฮะ เอาดู เป็นไงครับผม สุด บอกเลยว่าคันนี้สุดแน่ๆฮะ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกในรอบปีนะฮะคลิปแรกในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ได้มาเจอจานต้อมนะ ดันเกียร์2นะครับนี่ โอ้โห แกบอกว่าเทอร์โบลูกเก่า มันไม่แรงว่างั้นถอดขายไปเลยครับ เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ แรงไม่ถึงใจ เปลี่ยนใหม่แล้วแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ต้องยกนิ้วให้อ่ะบอกเลยต้องยกนิ้วให้แกอ่ะ ชั่วโมงนี้ใครก็ได้ว่างั้น โอ้โห นี่ฮะ ขับเอง ซื้อเองขับเองนะครับส่งงวดเองนะครับผม ต้องขับอย่างนี้ โอ้เสียงลั่นมากครับผม ตั้งแต่เปลี่ยนเทอร์โบไปเพิ่งจะ เคยได้ยินสดๆวันนี้วันแรกนะครับแล้วก็คลิปนี้คลิปแรกด้วยครับ เมื่อก่อนก็ดูแต่ช่องของตอต้อมแล้วก็ ของเสียปอนแล้วก็ช่องเบียร์นะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายเทอร์โบใหม่แกนะครับ โอ้รู้สึกว่าสุดจัดจริงๆนะครับผม นะครับงานเพิ่งเริ่มนะครับผมยังไม่จบง่ายๆนะครับนี่ เหมากันไว้ที่ 12,000 บาทนะครับงานเหมาฮะไม่ใช่งานชั่วโมงนะ แต่ว่าแกขับเหมือนงานชั่วโมงเลยอะ มาอีกแล้วครับผม โอ้แรงสมคำล่ำลือจริงๆครับ ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนน้องๆหน่อย ทางอุบลนะครับ โอ้เต็มคาราเบลครับพี่น้อง สุดจริงๆ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับผม